ประเทศไทยคือประเทศที่ระบบการเมือง มันเลวระยำจนกระทั่งไม่มีคนสามารถเข้าไปแก้ปัญหาได้ มันก็คือระบบเก่าๆ เหมือนไอ้พรรคประชาชนวันนี้ มันเป็นพรรคผมเรียกว่าไอ้พรรคค้างคาว หนูก็ไม่ใช่นกก็ไม่เชิง มีที่ไหนในโลกนี้ผมเกิดมาผมไม่เคยเจอ ไอ้พรรคฝ่ายค้านที่แม่งไม่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเลยมีที่ไหนวะ มีประเทศไทยประเทศเดียว ชูวิทย์ เขาเขียนในคอลัมน์เขาบอกว่าเขาเนี่ยคือด้อมส้ม แต่เป็นคนอายุมากที่ด้อมส้ม แต่เขามาเจอวิธีการของไอ้ส้มนี้ เขาก็เลยบอกว่าผมนี่อยู่ในสายของส้มเน่า จนวันนี้คนที่อยู่พรรคประชาชนยังเข้าใจหรือว่าพรรคนี้ คือพรรคที่เน้นประชาธิปไตย พวกคุณไม่รู้เลยหรือว่าเจ้าของพรรคเนี่ย มันชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ มันเป็นเจ้าของคนเดียว ไอ้คนอย่างปิยบุตรแสงกนกกุล ช่อพรรณิกาพิธาลิ้มเจริญรัตน์เหลียเท้งเป็นลูกจ้างมัน แล้วถ้าจะตรวจสอบทีไม่ใช่เขาโรงเดียวก็ต้องตรวจสอบการรุกป่าสงวนของแม่มัน ความยุติธรรมมันถึงเท่ากันใช่ไหมใช่ นี่แหละคือสิ่งที่คนไทยต้องการจะเห็น เห็นหรือยังพ่อแม่พี่น้อง เห็นหรือยังไอ้พวกปากหมาที่มาบอกว่าผมเนี่ย ดีแต่วิพากษ์วิจารณ์ทำงานไม่เป็น งานนี่มันทำได้แต่มึงกล้าทำกันหรือเปล่าเท่านั้นเอง สรุปมึงไม่กล้าทำกันหรอก